อะไรที่เวนนี้ช้าจังเลยอ่ะพอบอกว่าจะมา10 นาทีรอ20 นาทีตึงดึงเอา สงสัยเที่ยวนี้จะมาแหละรีบไปเร็ว ไม่เป็นไรหรอก โอ้เที่ยวบินมาแล้ว รีบหนีเร็วรีบขึ้นไปเลยดึง ตู นี่อะไรเนี่ยฮะ ที่ต้องให้แบบ สายการบินนี่ไม่เก่งเรื่องเวสโตนหรอไม่เป็นไรหรอก เข้าไปเครื่องบิน โอเค ปกติที่มันไม่ดีนี่รู้รายการนั่งเลยนั่งหลังดีกว่า ชีวิตผ่อนคลาย เป็นการลองที่นานมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา ตกอยู่ที่ไหนเนี่ยอย่าบอกว่าตกที่ East Coast Line อ่ะ จริงตกที่ East Coast Line มีอะไรครับ เฮ้ยตกที่ East Coast Line เหรอ เอาไงดี สงสัยก็น่าต้องหนีเดี๋ยวอย่าบอกนะ ผมเป็นคนเดียวที่จะเอาชีวิตรอด เดี๋ยวคนอื่นตายไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวได้หาไม้ก่อน เดี๋ยวแน่ โดนแน่ ปั๊บปีบ ทำไม้ดีกว่า น่าเสียดายไม่มีใครเอาชีวิตรอดด้วยก็ไม่เป็นไรหรอกก็ โอเคอันนี้10ตัวครับ โอเค เสร็จแล้ว น่าต้องสร้างไว้ตรงแถวเนี้ย ที่ขุดไม้ โอเคอย่างแรกต้องหาแกะ ปืนได้แทนไข่คำ <gasps> อ๋อ โดนแน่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  มีขวาน มันจริงไม่ควรต้องอยู่อย่างเงี้ยมันคุณต้องไปที่เมืองบ้านมันต้องไปที่เมือง เหนือทางใต้ด้วยนะเนี่ยมันต้องไปที่แบบเมืองเหนือใต้ด้วย แต่ก็น่าไม่ต้องเลยหรอก อีกเก๋กันหายไปไหนอะเอ้า โดนแน่โดนแน่ หนีไปไหนหนีไปไหน มาเรียกกันนะดา เฮ้ยเฮ้ย ต่อยยากจัง ในที่สุดจะได้กลับไป เดี๋ยวเหตุการณ์ตรงเลย โอเค ตรงนี้เดินไปไกลเลย เหนื่อยด้วยซ้ำ เดี๋ยว เอ้า มันต้องอยู่ใกล้ๆหน่อย มันต้องอยู่ใกล้ๆเครื่องบินตกหน่อย เห็ด โอ้ โอ้ สงสัยก็น่าต้องเก็บ ขุดควอตซ์ ไอ้บล็อกไอ้เนี้ย บล็อกอะไรไม่รู้ แต่ว่ามันก็ขุดเร็ว ก็ต้องทำขวานให้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดีครับ ผมขอโทษนะครับ แต่ผมเผลอติด World Edit เดี๋ยว ผมได้ทริคแฮกเป็น ตูไปสมัยอดีต เพื่อเอาชีวิตรอด Yes sir. โอ้ย เหนื่อยมาก แต่ไม่เป็นไร โอเค เอ้ย ตัดภาพไปที่วันที่ 4 ดีกว่า วันที่ 4 แล้วเนี่ย ไม่เสร็จเลย เอาจริง อย่าว่า อย่าว่า อย่าว่ากินดู โอเค กล้าเข้าเมืองอะ โอ้ แค่หลุมนิดเดียวเอง หรือเพราะฉะนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย แหลก มันไม่มีอะไรให้สำรวจเลยอะแล้วก็หา ก็หลงทางอีก น่าจะไม่ต้องสำรวจแล้วแหละ สงสัยอะ ขุดดินไปเลยดีกว่า กลับเมืองนี่ก็ต้องกลับเมืองนี่น่าต้องเปลี่ยนจาก ไม่น่าเลย ไม่น่าบินสายการบินที่586เลย และไม่น่าบินสายการบินกินไฟแอร์เวย์ด้วยซ้ำ ไม่น่าขึ้นเลย รองเท้าตัวเองหายไปไหน เดี๋ยว อ๋อ อึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ดีขึ้นเยอะ เฮ้ย โอเค ไหนเวลาเนี่ย โอ้ เริ่มค่ำแล้ว เขาบอกเหมือนเขาบอกว่า ส่วนใหญ่อะเหตุการณ์มันน่าจะมาแบบ5วันหรือเปล่า ก็อาจจะ5วันนั่นแหละ แค่ระหว่างนั้นอัปเกรดบ้าน โอ้ เล็กอยู่เหมือนเดิม น่าจะถึงแค่นี้แหละ สงสัย ก็นาต้องนั่งเล่นไปอย่างนั้นแหละ ตกแต่งบ้านไหม ตึ๊ก นานมาแล้ว ดึกแล้ว เฮ้ย โอเค มีหลุมเล็กๆ ไม่ทำอะไร น่าต้องเก็บไว้นะ ง่วงแล้วเนี่ย ไม่น่าง่วงเลย สงสัยก็น่าต้องนั่งรอไว้5ชั่วโมงปะ อาจจะไม่ต้องหรอก กดเมืองดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้มันอะไรเนี่ยถ่านเหรอ จุดที่ถ่านที่เยอะที่สุดในโลกเหรอ ถ้าได้รับ world record นี่ก็คือ ติดเกาะด้วยแล้วก็ติด world record ด้วย เข้าใจมุกไหมอะ ถ้าไม่มีใครเข้าใจก็ เดี๋ยวสเต็กหมดแล้ว โอ้ค่ำแล้ว วันที่4หวังว่าวันที่5เราจะมาแล้วล่ะ อะไรอะ อ๋อเปล่าไม่มีอะไร เอาไปนานแล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวไปดูข้างนอกเลยดีกว่า <gasps> มีเรือมาแล้ว สงสัยไปเลยดีกว่า ไม่สนแล้ว yes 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 ในที่สุดได้ไปแล้ว แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ จริงไม่ใช่วิดีโอหรอก มันก็จะเป็นหนังค่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชอบสกินผมไหม?